ครับวันนี้ก็มาแนะนำสำหรับ 2 รุ่นด้วยกันนะครับ มีตัว OPPO Reno 14 5 14F 5G แล้วก็ฝั่งของตัว Honor 400 นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มา compare นะฮะแต่ละรุ่นว่าจุดเด่นและเรื่องของตัว CPU ตัวไหนจะเด่นแล้วก็โดนใจกว่ากันนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆสำหรับช่อง Bank Channel นะครับ เริ่มที่ตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ เป็นตัว Reno 14 5G นะครับนี่ ออกแบบดีไซน์สังเกตได้สวยเลยนะครับ เป็นลายหางปลาเนาะหางนกยุงนั่นแหละนะครับ ออกแบบดีไซน์สวยเลย แล้วก็มนุษย์กล้องไม่หนานะครับ จะสังเกตได้ว่ากล้องไม่หนานะครับ นะครับ กล้องไม่หนานะใส่เคสจะพอดีเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวดูในเรื่องของไซส์ขนาดหน้าจอเนาะเข้ามาพร้อมขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ ตัวนี้เนาะ นะครับ เป็นจอ AMOLED นะครับผมนะฮะ refresh rate หน้าจออยู่ที่ 120 Hz เลยนะครับสำหรับเจ้า Oppo Reno 14F นะครับ ถัดมาเลยนะครับ ในเรื่องของตัวกล้องเนาะ ตัวกล้องตัวนี้มาด้วยกันนะฮะ3ตัวเลยสำหรับกล้องหลังเจ้า Oppo Reno 14F นะครับเลนส์หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลเลยนะครับ แล้วก็มีตัวเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านนะครับกับเลนส์ตัว macro อีก 2 ล้านพิกเซลเนาะ นะฮะก็คือสามารถถ่ายในเรื่องของตัว Portrait สวยเลยนะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวติ่งหยดน้ำนะครับ แล้วมาพร้อมกับชิปประมวลผลตัวนี้ใช้ชิปเป็นตัว Snapdragon 6 Gen 1 นั่นเองนะครับ นะฮะเล่นเกม PUBG RoV สบายอย่างแน่นอนนะครับ แล้วเปิดในเรื่องของตัว frame rate เนาะนะฮะส่วนในเรื่องของความจุนะครับ ตัวนี้มาด้วยกันถึง 2 ไซส์เลยทีเดียวนะครับ มี 256 และก็ 512 นะครับ แบตเตอรี่ให้มาจุกๆเลยสำหรับรุ่น Reno 14F 6,000 มิลลิแอมเลยนะครับ แล้วยังไม่พอรองรับในเรื่องของตัว fast charge 45 วัตต์ด้วยนะ ก็ความจุเริ่มต้นที่ 256 นะครับ แรมก็ยังสามารถ boost ในตัวได้อีก 12 เลยนะครับเท่ากับเป็นแรม 24 เลยนะครับ หลาย ๆ ท่านที่ต้องการแบบเปิดแอปเร็ว ๆ แล้วก็ boost แรมในตัวได้ก็เข้ามาปรับตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวเวอร์ชัน Android นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Android 15 แล้วนะครับ ตัวนี้ฮะ เป็นเวอร์ชัน15 แล้วนะครับ นะฮะแล้วก็ยังไม่พอเนี่ยมาพร้อมกับตัวซอฟต์แวร์เขา ColorOS 15 นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องกล้องก็ตัวนี้ก็มีในเรื่องของตัว AI เนาะไม่ว่าจะเป็นลบบุคคลนะครับ ในการถ่าย Portrait นะฮะเดี๋ยวเปิดโหมดกล้องนิดนึง นี่นะฮะ เปิดโหมดกล้องนิดหนึ่งนะครับ งานวิดีโอนี่นะครับ เราก็ยังสามารถปรับได้เห็นไหมครับ สูงสุดได้ 4K เลย 30 เฟรมนะครับ การถ่ายภาพ นะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวฟิลเตอร์ให้เลือกนะครับ นะครับ Beauty เราก็ปรับได้นะครับ เนาะแล้วก็โหมดในเรื่องของตัวเพิ่มเติมเนาะเห็นไหมครับ ก็จะมีในตัวโหมดถ่ายใต้น้ำให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ยังจุดเด่นก็คือในเรื่องของขอบหน้าจอบางเฉียบนั่นเองนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของตัว AI ลบบุคคลนั่นเองนะครับ เนี่ยครับก็มีภาพตัวอย่างเนาะนะฮะเราก็เข้ามาลบได้ตรงนี้ เข้ามาแก้ไขได้นะครับ แต่ข้อดีแต่คือต้องต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ เนี่ยครับเราก็มาลบ AI ยังลบได้เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเขาจะตัดนะครับ ก็ตัวนี้มีหลากหลายสีเนาะมาดูฝั่งของเจ้า Honor บ้างนะครับ ตัว 400 5G เนาะ นะครับ ออกแบบดีไซน์สวยเลยตัวนี้นะครับ นะฮะตัวนี้มาพร้อมขนาดหน้าจอที่ 6.5 นิ้ว นะครับผมหน้าจอเป็น AMOLED นะครับผม refresh rate หน้าจออยู่ที่ 120 Hz เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหลังนะครับ 2 ตัวเลยนะฮะความละเอียดอยู่ที่ 200 ล้านพิกเซล ถ้าเป็นฝั่ง Honor นะครับ นะฮะก็จะสูงกว่าตัวของ Oppo นะครับ แล้วก็กล้องหน้านะครับอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ ชิปประมวลผลเนี่ยใช้เป็นตัว Snapdragon นะครับ ตัวนี้เนาะ Snapdragon 7 Gen 3 นั่นเองนะครับผมนะถ้าเป็นตัว Reno 14F เนี่ยจะเป็นตัว 16 Gen 1 นะครับ ซึ่งในเรื่องของตัว CPU ตัวนี้ก็จะแรงกว่าอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งราคาเดียวกันเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็รันอยู่บนตัว Magic OS 9 แล้วนะครับผม RAM เริ่มต้นนะครับ 12 256 แล้วก็ 512 นะครับ นะฮะเดี๋ยวบอกราคาอีกทีหนึ่งเนาะในเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะให้มา 6,000 มิลลิแอมเลย รองรับ fast charge 80 วัตต์เลยนะครับ ถ้าเป็นของตัว 14F จะชาร์จ 45 วัตต์แบตเท่ากันนะครับ USB Type C นะครับผม นี่ นะครับ ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าแน่นอนนะ เสียงกระหึ่มแน่นอนเนาะ นะครับ ในเรื่องของกล้องก็รองรับในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ 4K อย่างแน่นอนนะครับตัวนี้เนาะ ถ่ายฟรีวิดีโอ 4K เหมือนกันนะครับ 30 เฟรมเนาะ นี่นะครับโหมดกล้องก็มีให้เลือกเนาะ นะครับ เราปรับได้เลยตามใจชอบเลยนะครับ มีชีวิตชีวาเนี่ยฮะ ก็ส่วนตัวชอบนะครับ ถือว่าถ่ายสวยนะตัวนี้ ลอง test มาหลายรุ่นแล้วนะครับ นะฮะ นี่ก็จะมีในเรื่องของตัว screen tone ตัว hard cord ด้วยนะครับ เนี่ยฮะ เราเลือกสีได้เนาะ เราเลือกโทนได้นะครับ ว่าต้องการแบบไหนนะครับเนี่ย เราปรับได้ไหมครับ ก็มีในเรื่องของการถ่ายกลางคืนด้วยนะครับ night mode เนาะ นะครับ มีโหมด pro แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ นี่มี slow motion นะครับ มีสติกเกอร์ super macro นะครับผมนะฮะ Honor ถือว่าสเปคดีเลยนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับในการทำคอนเทนต์เนาะ นะครับ ในการถ่ายรูปแล้วก็เล่นเกมนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับ แล้วราคาเริ่มต้นเนี่ย256อยู่ที่ 12,990 บาท แต่ถ้าเป็น 512 14,990 บาทนะครับ ราคาเท่ากับ OPPO Reno 14F เลยนะครับ ก็วันนี้ผมเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ ตัดสินใจด้วยกัน 2 รุ่นเนาะนะครับ ว่าจะเอา Oppo หรือจะเป็นตัว Honor นั่นเองนะครับ แล้วแต่ชอบเลยครับผมแล้วก็ดีทั้งคู่เลยนะครับ Oppo เขาก็มีจุดดีจุดเด่นนะครับผมในเรื่องของชิปประมวลผลเรื่องของ AI อย่างนี้นะฮะ เจ้า Honor ก็เช่นกันนะครับผมนะครับ ดีทั้งคู่เนาะตัวนี้ก็มีหลายสีนะครับผมมานะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะขึ้นภาพตัวอย่าง สีให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นะฮะก็ถือว่าตอบโจทย์ครับลำโพงเสียงดีเนาะจอสวยนะครับตัวนี้ทัชสกรีนไหลลื่นนะครับ แล้วเป็นชิปตัว Snapdragon ไว้ใจได้เลยนะครับ ก็มีในเรื่องของตัว AI เนาะ นะครับ Honor มี AI เยอะมากๆเลยต้องบอกไปเลยนะฮะใช้กันไม่หมดแน่นอนเนาะ
ก็เนี่ยนะที่ฉันซื้อเนี่ย
นะครับ แล้วก็มีอย่างตัว Gemini เข้ามาช่วยนะครับ ตอนนี้ เนาะ Gemini ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ
เ
นี่ฮะเรายังสามารถเข้ามาตัดต่อได้เองได้ด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู นะครับ การสร้างภาพเนาะ
ก็ไม่ได้100
เราสามารถเข้ามาตัดได้หมดนะครับ นี่เห็นไหมครับ Honor เขาก็มีในเรื่องของฟีเจอร์ AI ให้นะครับ รับรองสนุกแน่นอนเนาะเพราะส่วนตัวผมก็เคยลองเล่นแล้ว นะครับ มีเยอะมากๆเลย AI เขาเนาะจัดเต็มอย่างแน่นอนแล้วเรื่องของตัวชิปประมวลผลด้วย นะฮะแล้วก็ในเรื่องของความเสถียรของ ROM เนาะ นะครับ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ 2 รุ่นเนาะ Reno 14F 5G แล้วก็ Honor 200 5G เอ้ย400 5G ขออภัยนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ